สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe ด้วยครับ วันนี้เป็นงานดิบนะครับ วันนี้เราจะมา ขายของออนไลน์บน Lazada นะครับ เว็บไซต์ Lazada Seller Center นะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการเข้าร่วมแคมเปญนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ แคมเปญคืออะไรเหมือนขายรถ เหมือนขายรถขายของนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญ ลดอย่างนู้นลดอย่างนี้นะครับ แถมนู่นแถมนี้นะครับ มันก็เหมือนกับ บนแพลตฟอร์ม Lazada นะครับ ใน Seller Center นะครับ เราจะไปที่หัวข้ออันดับแรกนะครับ หัวข้อแคมเปญก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรมือชี้อยู่นะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามานะครับ บางอย่างเนี่ยผมได้เข้าเรื่องหมดแล้วนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ กดดูได้เลยนะครับ ว่ามีแคมเปญอะไรบ้าง อย่างเนี้ยครับ อย่างเนี้ยเราเข้าร่วมหมดแล้วนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ ตัวนี้เราจะสับเนี่ยเราไม่สามารถเข้าร่วมแคมเปญได้ มันก็จะบอกรายละเอียดนะครับ กดดูให้หมดนะครับ เผื่อมันมีอะไรนะครับ กดดูนะครับ ตัวเนี้ยเข้าร่วมอย่างเนี้ย เนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ดูอันที่2อันที่4นะครับ ขออภัย ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆมาดูตัวนี้ โปรโมชั่นแนะนำอื่นๆนะครับ อันนี้ก็แนะนำอื่นก็คือโปรโมชั่นที่ไม่ได้ fix ว่าจะเป็นวันไหนไม่ใช่ ไม่เป็นวันที่แบบว่า super sale 66อะไรเงี้ย อย่างเนี้ยนะครับ ตัวอย่าง 66 44 อย่างเนี้ยไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นแคมเปญที่ ประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์ แล้วแต่เขาจะให้นะครับ อย่างตัวเนี้ย ก็คือประจำสัปดาห์ที่ 27 ถึง 2 กรกฎาคมนะครับ อันนี้เขาจะให้ถึงยาวเลยนะครับ แคมเปญตัวนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการโปรโมทบนแพลตฟอร์ม Seller Center แล้วก็จะขึ้น บนแอป Lazada นะครับเนาะ ใครที่เข้าเลือกซื้อแอป Lazada นะครับ มันจะมีระบบ AI นะครับ มันฉลาดมากนะครับ เวลาเรา search คำว่าอะไรก็ช่างนะครับ เราเข้าไปดูปุ๊บ เราไปดูสักพักหนึ่งเราออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า สินค้าที่คุณเพิ่ง search มาเมื่อกี้ มันจะอยู่ทุก ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ บนหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเช่น Facebook ดูหนังฟังเพลง หรือขายดี นะครับ เป็นต้นนะ มันยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ใน LINE ในอะไรก็ยังเจอนะครับ เพราะว่าตัวนี้แหละมันจะช่วย ให้เรา เพิ่มยอดขายนะครับแล้วก็จะ ดึงดูดลูกค้านะครับที่เลื่อนหน้าจอ ไปมาบนโทรศัพท์ หรือบนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ระบบตัวนี้ฉลาดมากนะครับ ก็คือมันจะตามเกาะ ลูกค้าหรือผู้ที่ search หาสินค้าตัวนั้นตลอด จนกว่าจะซื้อมันครับ จนกว่าจะซื้อมันนะ ก็คือมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นร้านเราบ้างขึ้นร้านคนอื่นบ้างที่มันถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเราเข้าร่วมปุ๊บ มันจะ ทำการตลาดให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วส่วนรายจ่ายล่ะนะครับ เขาจะหัก ประมาณ 2 หรือ 3%นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หัก บางทีก็ 18 บาท 19 บาทนะครับ บางทีก็ 2 บาทอย่างเนี้ยหมายความว่าไงก็สมมติว่า ลูกค้าต้องการ ซื้อ ไมโครโฟนนะครับ ลูกค้า search ไปนะครับ สมมติว่าซื้อร้านเราเราเข้าร่วมพอดีนะครับ เราขายอยู่ 100 นะครับ เราขายถูกๆเลยนะครับ 100 นะครับ เขาอาจจะ คิด เรา 2 บาทนะครับ ในการโปรโมทนะครับ เราก็เสียแค่ 2 บาทนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ ยังไม่รวมรายจ่ายอื่นๆที่ Lazada คิดนะครับ อันนี้แค่โปรโมชั่นนะครับ แค่โปรโมชั่นเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าที่เราขายของไม่ได้ล่ะ เขาจะคิดไหมไม่ต้องครับ เอาเฉพาะ สินค้าที่โปรโมทหรือลงไปแล้วเนี่ยขายได้นะครับ เขาจะคิดแค่นั้นนะ เขาจะหักแค่นั้นนะครับ ก็ไม่รวมกับสินค้าที่ขายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าร่วมครับ เหลือ 9 วันนะ แคมเปญนี้เหลือ 9 วัน 4 ชั่วโมงนะครับ เพิ่มสินค้า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขายอร่อยเบนซ์ด้วยนะครับ ผมขายหลายๆอย่างครับ อะไรที่ได้เงินผมขายหมดนะครับ สินค้ามีจริงนะครับ ทุกชิ้นต้องมีสินค้าเนาะ ถ้าไม่มีก็ต้องรีบหานะครับ เราลงรูปไว้ได้แล้วก็รีบหา อันนี้ผมจะ เพิ่มไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รู้นะครับ พอเพิ่มไปนะครับ คลิก เลือกทั้งหมดเลือกเมื่อกี้นะครับ ตามที่ใครตามทันเนาะ มันจะขึ้นหน้านี้ครับ ตอนนี้ให้ใส่ราคาครับ ราคาคือให้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ให้ต่ำกว่า 990 ก็ได้นะครับ เราผมใส่ไปสัก 350 อย่างเนี้ย อันนี้คือเซลล์อีกนะ ตัวนี้คือเซลล์แล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้นะครับ อาจจะมีในเรื่องของยังไม่ถึงหรือ ยังไม่ถึงระยะเวลาที่ต้องลงนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นแคมเปญใหญ่นะครับ Super Sale 7.7 Day Sale นะครับ เนาะ ก็ยังไม่สามารถลงได้นะครับ ก็ให้รู้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับยังลงไม่ได้นะครับ เพราะยังเข้าร่วมไม่ได้เดี๋ยวผม back กลับไปก่อน ผมไปที่โปรโมชั่นก่อนนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญ เมื่อกี้โปรโมชั่นอื่นนะครับ ผมจะคลิกเข้าตรงเข้าร่วมแคมเปญตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ผมคลิกเข้าไปเพิ่มครับ พอเพิ่มเสร็จปึ๊บปึ๊บเขาจะรันหน้ามาให้ตัวนี้ลงได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ คือราคาที่เราเซลล์หมายถึงอะไร หมายถึงว่าสมมุติเราขายอยู่ 770อย่างเนี้ย แต่เราเซลล์อยู่ที่ 550 นะครับ อันนี้คือส่วนลดเราลดให้ลูกค้านะครับ แต่ราคาจริงๆก็คือ 770 นะครับ ส่วนช่องนี้ครับ แคมเปญที่จะลดอีกนะครับ ลดกระหน่ำเลยนะ อันนี้นะครับ ก็ 460 นะครับ ก็คือห้ามเกินนี้นะครับ ห้ามเกินนี้ก็คือถ้าเกินนี้ 490 ล่ะ ได้ไหม นะครับ ไม่ได้นะครับ เขาให้ใส่แค่ 460 นะครับจำนวนลูกค้าสินค้าที่เข้าร่วมนะครับ ใส่ไปสัก 10 นะครับ เพราะผมมี 10 อัน ประมาณ 10 อัน อย่างเงี้ยนะครับ เนาะ 690 นะครับ ใส่ตาม ช่องเขาประเมินไว้ ใส่ตามตัวเลขที่เขาประเมินไว้นะครับ มันคือราคาเนี่ยมันลดตั้ง 60 บาทนะครับ ตัวนี้แค่ 700 เห็นไหมครับ ช่องนี้ก็คือ 600ไอ้760 นะครับ ช่องนี้แค่700ถ้วนนะครับ ลดไป 60 บาทเลยนะครับ ลดค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับ จากนั้นทำไง กดส่งเลยครับ กดส่งปุ๊บ เขาก็จะไปละนะครับ ก็คือเรียบร้อยละ ส่วนตัวนี้ก็คือกรอกเพิ่มได้เลยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการเข้าร่วมแคมเปญนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่หักนะครับ ก็ตามมูลค่าสินค้านั้นๆนะครับ บางทีมันไม่เท่ากันเนาะ นะครับ 1,000อย่างเนี้ยอาจจะ 40-50 บาท แล้วแต่เขาจะคิดคำนวณนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้ศึกษาในเรื่องนี้ เขาหักก็หักไปไม่ได้สนใจนะครับ ขอให้มันขายได้ก็พอแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่ขาดทุน นะครับ เราอยู่ได้นะครับ ลูกค้าได้ของก็แฮปปี้นะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับแคมเปญ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ